สวัสดียามเช้าจ้ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเบิ่งแปลงสะตอปลูกใหม่อีกแล้วเด้อ กำลังทอดยอดใหม่แล้วจ้ะเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยไปละ ได้กินปุ๋ยไปแล้วจ้ะ ฟื้น 80% จ้ะเพื่อนๆ ไอ้ที่ตายเนี่ยส่วนน้อยจ้ะ ตายได้บ่จัก ให้ไปเลย 20 ต้น ไป ส่วนนี้ก็ให้ปุ๋ยไป มาหลังบ้านจ้า ติด อันนี้น่าจะเยอะ ยังไม่ยอดปุ๋ยเลย ยอดปุ๋ยวันนี้แหละ พายุฝน น่าจะไปแล้วว่าวันนี้ ไปบ่ไปเนาะ ก็คงอีมีนิดๆ น้อยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ มายอดปุ๋ยตรงนี้จ้ะ ส่วนนี้ ส่วนซีลองนี่จ้ะ เดี๋ยวอีให้ปุ๋ยเขาวันนี้แล้วว่า ติดรากจ้ะ บ่ค่อยตายจ้ะเพื่อนๆ ติดรากดี ส่วนหลังบ้านเรา ตรงนี้ก็สวนครัวจ้ะ อู้ มะขามแตกงามจังเพื่อนๆ นู่นข้างล่างนี่เป็นมะขามจ้ะ ยังไม่ได้ถางหญ้าให้เลย เป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่มะขามจ้ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ที่คือกันนะ ปลูกไว้เพื่อมันตาย เดี๋ยวจะเอาต้นทุเรียนมาแซมจ้ะ ยังรกอยู่ เดี๋ยววันใดวันแม่ผ่านไปแล้วสิมาแวกต้นจ้ะ แวกอ้อมต้น ถางหญ้าอ้อมต้น แล้วก็สิเอาปุ๋ยลงอีกรอบนึง แตกใบงามจังเพื่อนๆ ว่างบ่ เดี๋ยวอีเอาทุเรียน ซื้อทุเรียนไว้หกต้นจ้ะ หกต้น เดี๋ยวอีเอามาแซมกับต้นมะขาม นี่ผักชะอมของเรา ไปเก็บผักชะอมจ้า จะเอาไปทอดใส่ไข่ห่อข้าวให้ลูกชายจ้ะ งาม แตกยอดจัง ปลูกไว้สี่ต้น สี่ต้นนี่กินเบิดปีจ้ะ นี่เลย นี่ก็ชะอมหนึ่งต้น กินเบิดปี เป็นหยังจะกินเบิดปี นี่เลย เราทำน้ำไว้จ้ะ ทำน้ำหัวสปริงเกอร์ไว้ ถ้าบ่มีฝน มันก็จะกินน้ำกับแปลงสะตอจ้ะ เพราะว่าเราปลูกสะตอไว้ ปลูกสตรอเบอรี่มาละ พอเบิดฝนเข้าฤดูหนาวเราก็ให้น้ำ พอให้น้ำเราก็ทำสวนครัวไว้เลยจ้ะ นี่สวนครัวเรา ทำสวนครัวไว้ ชะอมแด่ พริกแด่ มะเขือแด่ มะละกอแด่ ถั่วแด่ เฮาอีปลูกประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ ปลูกของที่เรากินนะจ๊ะ มะถั่วหั่นก็ค้างมะถั่วจ้ะ พอได้เก็บกินจ้ะ พอบ่ได้ซื้อแต่ก็ประหยัดได้เยอะเลย ถ้าเราปลูกแบบนี้เด้อ ปลูกถั่วหน่อยหนึ่ง พริกจักสามสี่หลุมพอ มะเขือสองสามหลุมพอเลยเพื่อนๆ ถั่วพูมันก็ดกจังวะ ดกใบเด้อ ยังบ่เห็นฝักเขาได้เลย โอ้ นะ มะขามเขาก็งามจังเพื่อนๆ มะขามปนกล้วย เบิดฝนก่อน เบิดฝนแล้วเบิดวันแม่ก่อน ขายของจักหน่อยก่อน แล้วก็สิเอามีดมาถางอ้อมต้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยจ้ะ นี่ โซนหลังบ้านจ้า โซนสวนครัวน้อยจ้ะ เลยจากแปลงสะตอมาจ้ะเพื่อนๆ นี่เลยหลังบ้านเราจ้า เอ๊ะ หมอกตึงตัวนะ มันแน่ใจว่าเป็นหยัง อ้าว หมอกไว้เนี่ยเพื่อนๆ เลย ไปถ่ายให้เบิ่งรอบๆ เด้อ นี่ สตรอเบอรี่ของเรา เสียงน้ำจ้ะ ไหวเด้ โซนตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ ตรงที่หมอกขึ้นนะจ๊ะ หลังจากต้นมะขามไปนะจ๊ะเพื่อนๆ มันจะเป็นคลองน้ำจ้ะ เสียงน้ำนี่ดังลื่นๆ เลยจ้ะ นี่จ้า หวัดดีเด้อ ไปละ